ขอขอ อนุโมทนาเจริญพรศรัทธาญาติโยมทั้งหลายทุกคนทุกท่าน ในภาค เที่ยงวันวันนี้ก็ ญาติโยมทั้งหลายก็ยัง หนาแน่นเหมือนเดิม การที่ญาติโยมได้คิดสร้างบุญสร้างกุศลนี้ ก็ถือได้ว่า เรามาต่อชีวิตตัวเราเอง เพราะว่า คำว่าอายุวัฒโกการเจริญด้วยอายุ วัณวัฒโกเจริญด้วยวรรณะ สุขวัฒโกเจริญด้วยความสุข พลวัฒโกเจริญด้วยกำลัง กำลังทั้งสี่นี้ เราทุกคน ปรารถนา เพราะว่าถ้าจะว่าไปแล้วก็คืออายุยืน มีวรรณะอันผ่องใส มีความสุขกายสุขใจและมีกำลัง อายุนั้น เป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องการให้มีอายุยืน ไม่มีใครปรารถนาที่จะให้ตัวเองอายุสั้น เพราะว่าคนมีอายุสั้น อย่างเช่นว่าอายุน้อยตายไปก่อน เราก็จะถือว่าเออคนนี้อายุน้อยเกินไปตายไปเสีย อายุน้อยหมดบุญไปแล้วยังไม่ได้ทันสร้างอะไรเลย อย่างนี้แหละ ความมีอายุอย่างที่หนึ่งนี่ อย่างตอนที่ มีอยู่ตอนหนึ่งมีมหาอุบาสิกามีลูก ปรากฏว่าพราหมณ์ทางอินเดียนี่พยากรณ์ว่า ลูกของนางนี่จะต้องตาย ไปหาหมอที่ไหนที่จะต่ออายุ ก็ไม่จะสามารถที่จะต่อได้ ไม่มีใครรับสักคนจนมีคนคน อุบาสกในพระศาสนาก็เลยบอกงั้นเธอต้องไปหาพระพุทธเจ้าสิ เผื่อพระพุทธเจ้าท่านจะมีอะไร ให้เธอได้ทำ ฝ่ายอุบาสิกาอุบาสกสองผัวเมียก็พาลูกอุ้มลูกไป หาพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เลย ได้ให้พรว่า พระพุทธองค์พิจารณาแล้วว่าเด็กคนนี้ยังไม่ถึงคราวตาย จะต้องเป็นผู้มีอายุยืนอยู่ พุทธเจ้าเลยประทานพรให้ว่า เราให้ชื่อว่าอายุวัฒนกุมาร กุมารผู้มีอายุยืน ตั้งแต่บัดนั้นมาเด็กคนนี้ตายเฒ่าเก้าสิบกว่า ตามเวลาอายุขัยที่แก่มาก เพราะนั้นสิ่งที่ เราจะได้ จาก สิ่ง ที่พระพุทธเจ้าว่าอายุวันะสุขภละข้อที่หนึ่งนี้ คนใดที่ได้รู้จักกราบไหว้พุทธเจ้าแสดงธรรมว่า อภิวาทานสีลิสนิจจัง บุคคลผู้ใดได้กระทำอภิวาทอยู่เป็นนิจนะ อย่างเช่นว่าการอภิวาทเรานี่ อย่างสมมติโยมมาวัด โยมก็มากราบหนึ่งอันนี้เรียกว่า อ่า มันจะพร้อมขันองค์สามอัญชลีวันทาอภิวาท และโยมก็จะสวดมนต์ การสวดมนต์นี่มันก็เหมือนกับ ต้นไม้ ต้นไม้เรานี่ มันไม่ใช่มี กิ่งก้าน แล้วก็ไปโผล่ออกบนอากาศที่ไหนใช่ไหม มันต้องมีรากพยุงต้น มันต้องมีต้นไม้ เป็นลำขึ้นต้นของมัน ต้นของมันก็ไปแก่แตกกิ่งปลายออกมาอีก กิ่งก้านสาขาก็แผ่ยื่นออกไปโดยรอบ แล้วก็มีใบแล้วก็มีดอกมีผล และถึงจะออกดอกปลายใบปลายผลนั่นแหละถึงจะออกมาอยู่ๆมันจะเป็นผลไม้ไปลอยอยู่กลางอากาศมันเป็นไปไม่ได้หรอก เช่นเดียวกันการเข้ามาสู่ศาสนาก็มีทานศีลภาวนา พุทธเจ้าก็สอนอย่างนี้แหละแต่กรณีที่ว่า อย่างเรามาวัดเนี่ย เราก็มา ระลึกถึงคำว่าระลึกถึงเนี่ยกิริยาที่จัดเป็นประเพณีอย่าง อย่างที่เราทำกันทุกวันเนี่ย ก็ต้องมีระเบียบอย่างเช่น เรามีระเบียบในการมาไหว้พระจุดธูปจุดเทียน นำไหว้พระสวดมนต์อย่างเงี้ย ซึ่งมันก็เหมือนรากไม้เหมือนพระวินัยเนี่ยเป็นรากแก้วของพระศาสนา และมีลำต้นเหมือนพระสูตรที่ยืนอยู่เรื่องราวต่างๆเรื่องราวทั้ง สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นสอง สองหมื่นหนึ่งพัน พระธรรมขันธ์พระวินัย สองหมื่นหนึ่งพัน พระธรรมขันธ์ วินัยก็เหมือนรากแก้วของพระศาสนา พระสุตตันตปิฎกก็เหมือนกับ ต้นไม้ลำต้นที่พยุงศาสนาเราไว้ และส่วนปลายก็คือส่วนอภิธรรม อภิแปลว่ายิ่งใหญ่ทับ ธรรมอันยิ่งใหญ่เรื่องจิตเจตสิกรูปนิพพาน ที่พุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้ นี่ก็คือสิ่งที่มันจะทำให้เกิด ออกดอกออกผลถ้าคนได้ปฏิบัติในจิต เรื่องอารมณ์ประกอบจิตเจตสิกเรื่องรูปเรื่องนิพพาน มันก็จะต้องต้นไม้มันจะต้องมีสามส่วนอย่างนี้แหละมันถึงจะออกดอกออกผล เหมือนทานศีลภาวนา เหมือนเราเข้ามาวัดเรามาไหว้พระสวดมนต์เราก็มีกิริยา อัญชลีวันทาอภิวาทถ้าอยู่ๆมาเนี่ยถ้าคนไม่เรียนรู้ปริยัติเสียก่อนแล้ว แล้วจะเอาอะไรมาเรียน แล้วจะไปเรียนยังไงจะเข้าศาสนายังไง บาลีก็ไม่รู้เรื่องกะขะกะคะงะกะจะฉะจะชะยะพวกเนี้ย ตั้งแต่ไล่ ปุงลิงอิทธิลิงนะปุงสักกลิงถ้าไม่ได้เรียนมาแล้วมันจะรู้ได้ยังไงมันจะแปลบาลีออกได้ยังไง และจะทำวัดสวดมนต์ได้ยังไงจะสมาทานศีลได้ยังไง จะมาปฏิบัติในพระกรรมฐานได้ยังไงมันก็ต้องเริ่มต้น เพราะนั้นต้องเอาจิตมาเรียนธรรมเนี่ยมันต้องเรียนทั้งปริยัติ ควบคู่กับการปฏิบัตินะ โลกเนี่ยมันจึงต้องไปอาศัยกันทานศีลภาวนา รากแก้วของต้นไม้เหมือนพระวินัย ลำต้นเหมือน พระสูตรกิ่งก้านสาขาทำให้เกิดดอกออกผล โสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลสกิทาคามิมรรคสกิทาคามิผล อนาคามรรคอนาคามิผลอรหันตมรรคอรหันตผลก็เกิดขึ้น ด้วยปัญญา ได้พระที่ได้ประพฤติปฏิบัติใน ศีลสมาธินั้นให้ยิ่ง เพราะนั้น เราทุกคนเนี่ยอย่างสมมติศีลอย่างเงี้ย สิบห้าวันลงปาฏิโมกข์ก็ต้องฟังสวด สวดพระปาฏิโมกข์ สวดพระปาฏิโมกข์จะไม่ว่าพระพุทธเจ้าไม่สอนสวดมนต์ไม่ได้หรอก จะไปกล่าวตู่อย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าพระพุทธศาสนา เป็นเรื่องของการชี้สอนให้คนเห็นด้วยปัญญา และนี่นี่การการปฏิบัติให้ได้ปัญญานั้นนะเขาจะไม่เล็งทิ้งต้นหรอกหลวงพ่อเกษมเนี่ย ท่านเป็นพระนี่อาตมาได้เห็นปฏิปทาของหลวงพ่อ เวลาท่านเดินไปไหนตัวหนังสือกระดาษหนังสือพิมพ์เนี่ยกระดาษหนังสือพิมพ์เนี่ยท่าน เขาเอาตกประชาชนเอาตก หลวงพ่อจะเก็บขมวดขมวดเอาไปวางไว้ในกิ่งไม้ ที่สูง หลวงพ่อเคารพตัวหนังสือ เพราะว่าได้เรียนรู้กับตัวหนังสือมา ดูสิญาติโยมลองคิดดูดิ ท่านได้เรียนรู้กับหนังสือท่านไม่ลืมจะเหยียบจะข้ามท่านยังไม่กล้าเลยท่านเก็บขยำหมดหมดเอาไปเสียบไว้ที่กิ่งไม้ ค้าเอาเอาเอาไป ไว้ในกอไผ่กอต้นหญ้ากิ่งง่าไม้โน่น เอาไว้ที่สูงท่านเคารพไหม เคารพตัวหนังสือเพราะว่าสิ่งที่ท่านได้เรียนมา ได้ศึกษามาท่านจะไม่เหยียบย่ำข้ามกายเด็ดขาด เพราะนั้นเหมือนศาสนาเนี่ยเรา คิดแล้วเนี่ยโอ้เรื่องของการฝึกหัดปฏิบัติตนเนี่ยกว่าจะเป็นคน ถ้ารู้จักกราบรู้จักไหว้มันก็ต้องมีระเบียบ อย่างเข้ามาบวชเกสาโลมานะขาทันตาตะโจนี่ก็ท่องมันก็เป็นมนต์นั่นแหละ อยู่ๆมานี่ใครจะรู้ทำไปเลยไม่มีคนสอนเป็นไปไม่ได้หรอก มันจะต้องอาศัยระบบระเบียบปริยัตินำไปสู่การปฏิบัติต้องศึกษาปริยัติให้ดีให้รอบคอบแล้วถึงจะปฏิบัติได้ ถ้าไม่ศึกษาปริยัติให้ดีให้รอบคอบแล้วจะปฏิบัติปฏิบัติเอาเถอะนะ มันยากมันมันจะสำเร็จได้ยากแล้วก็ อย่างคนสมัยนี้ทิฏฐิมันเยอะญาติโยม ทิฏฐิความเห็นมันเยอะมันมีนานาต่างๆไม่มีปัญญา เหมือนคนจะเข้าวัดถ้าไม่งั้นก็ไม่มีคนให้ทานรักษาศีล และไม่มีคนปฏิบัติธรรมแล้วขนาดจะรักษาศีลก็ยาก ยิ่งจะรักษาการปฏิบัติเจริญธรรมกรรมฐานก็ยาก ยิ่งจะทำให้ปัญญารู้แจ้งก็ยาก เพราะฉะนั้นน่ะในพระศาสนาเนี่ย ถ้าเราเดินชีวิตของเราทุกคนเนี่ย เริ่มต้นโดยการที่เราปฏิบัติกิจของเราเนี่ยโดยการฝึกฝนอย่างนี้ อย่างลูกเต้าเนี่ย ญาติโยม ถ้าลูกเต้าเราไม่ดีเนี่ยเราจะเสียใจ ไปกินเหล้าเมายาไปกิน สิ่งไม่ดีไม่เป็นโทษ สุรายาเมาเป็นโทษอีก เราก็เสียใจว่าเออลูกเราทำไมไม่เหมือนคนอื่นเนาะ อย่างเนี้ย คนอื่นทำไมไม่เป็นอย่างเราเราก็ทำไมไม่เป็นอย่างคนอื่นอย่างเงี้ย กรรมที่มันสะสมนั่นแหละการที่เราเนี่ย จะต้องฝึกฝนตนให้เข้าหาพระศาสนา ตั้งแต่เริ่มกิริยาอาการกราบไหว้อภิวาทานสีลิสนิจัง อายุจะยืนได้เนี่ยจะต้องปฏิบัติ ปฏิบัติให้ตนมีอายุยืนต้องรู้ว่าอายุยืนมันเกิดจากอะไร อายุสั้นมันเกิดจากอะไรอายุสั้นมันเกิดจากการทรมานสัตว์ฆ่าสัตว์ เบียดเบียนสัตว์ให้ตกตายไปทั้งคนทั้งสัตว์ถ้าไปเบียดเบียนเขาก็เดือดร้อนอันนี้เรียกว่า ทำลายตัวเอง แต่ถ้าคนใดมีอภิวาทกราบไหว้อยู่เป็นนิจไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติศีลธรรมกรรมฐาน เจริญจิตภาวนาเนี่ยกุศลก็ส่งตัวเอง อภิวาทานสีลิสนิจัง คนใดได้อภิวาทเป็นนิจอายุหนึ่งละ จะเป็นคนมีอายุยืน อันนี้ข้อที่หนึ่ง วรรณะข้อที่สอง วรรณะข้อที่สองเนี่ย คนมีผิวพรรณงามเนี่ยเพราะได้ใจได้ฝึกฝน ทานศีลภาวนา อย่างสมมติพวกเราเนี่ยญาติโยมได้มาทำบุญเนี่ย ใจปีติอิ่มเอิบอยู่บ้านอยู่ไกลอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ อยู่จังหวัดไหนก็ไม่รู้อุตส่าห์มาทำบุญถึงลำพูนไม่ใช่ของง่าย ไม่ใช่ของใกล้ด้วยโอ้ ถ้าเทวดาติ๊กตอกไม่บอกให้รู้ไม่พามาก็ยากแล้ว เห็นไหมไม่มาไม่ได้หรอก เนี่ยมาถึงแล้วก็มานั่งปฏิบัติมาเจริญพระกรรมฐานมาเจริญภาวนาบางคนก็มาถือศีลอยู่ที่วัดนี่ก็มี ตั้งสัตย์อธิษฐานให้ ขอบุญบารมีที่ตัวเองได้ทำกิจการงานอะไรก็ขอให้ ลุล่วงผ่านพ้นไปด้วยดี สิ่งที่ตัวเราเองเนี่ยมีวันนะวันนะที่เราทำเนี่ย คนที่ได้ไหว้พระสวดมนต์ อยู่เป็นประจำนี่นะ หน้าตาแช่มชื่นผ่องใสเป็นสุข หน้าตาไม่มีเศร้าหมองอาตมาจะบอกให้ หลายปีมาเนี่ยมีมีลุงคนหนึ่ง อ่าอยู่ วัดใกล้บ้านวัดมหาวัน อ่า เป็นผู้มีจิตใจบุญใจกุศลมาก ไปวัด ไหว้พระสวดมนต์โยม พอไหว้พระสวดมนต์กราบ พุทธังเสร็จแล้วธัมมังเสร็จแล้วสังฆังเท่านั้นโยม สังฆังสรณก้มลงกราบอย่างเงี้ย ตายปุ๊บอะโยม คิดดูเนี่ยว่าจิตแกจะไปไหนโอ้ดีขนาดหนักเลย ลุงคนนี้แกก็ตาย ตายไปในลักษณะที่กราบไหว้กลางวิหารนั่นเลยหน้าพระประธานอย่างเงี้ย แล้วโยมว่าดีไหมล่ะถ้าตายอย่างเงี้ยดี ใครตายอย่างนี้แต่มาว่าโอ้น้อยนักแหละ ที่จะมีคนได้ตายแบบนี้นี่แหละ จิตที่เป็นกุศลทั้งนั้นไม่ใช่ว่าจิตเป็นอกุศลที่ไหน เมื่อก่อนศรัทธาวัดมหาวันลำพูนเนี่ย กราบพระอยู่แท้ๆครั้งที่สามตายไปเลย นี่คือสิ่งที่ เราได้ระลึกนึกถึงว่าเออคนตายอย่างนี้ก็มีด้วยเนาะแล้วจิตจะเป็นยังไงจิตก็เป็นกุศล คนที่ได้ระลึกถึงอย่างเงี้ยกราบกราบแล้วลงจิตใจผ่องใส พุทโธธัมโมสังโฆกราบบับลงไปเลยตายไปเลย อย่างนี้แหละมันก็เหมือนเรื่องที่อาตมาเคยเล่าไปแล้ว นางทุกขตะหญิงทุกขตะ มี ความทุกข์ตลอดชีวิตหา เลี้ยงชีวิตโดยการไป ไปเก็บเอาฟืนมาขายโยม ไปเก็บเอาฟืนมาขาย ผลที่สุด พอ นางไปเก็บเอามาประจำประจำทุกวัน ปรากฏว่า อยู่มาวันหนึ่งพระเจ้าอโศก กับพระโมคคัลลีบุตรติสสะเถระเจ้าได้นำเอาพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าที่พระเจ้าอาชาตศัตรู กับ พระมหากัสสปะเถระเจ้าเอาฝังไว้ นำออกมาเพื่อที่จะเอาไปสร้างพระเจดีย์ทั่วไปหมด แปดหมื่นสี่พัน หลัง ปรากฏว่า พอ เอาพระธาตุออกมาวันสุดท้าย นางเกิด คนก็ไป ไปไหว้พระธาตุเยอะแยะไปหมดวันสุดท้ายเขาจะปิดวิหารแล้ว ปรากฏว่า นางเห็นคนนางไปป่ามากลับมาเพราะว่านางไม่มีเวลานางเป็นคนจน นางก็เลยมาเห็นคนก็เลย วางไม้ฟืนลง ก็ถามว่า พ่อแม่ไปที่ไหนมากันทำไมถึง เดินทางมาอย่างนี้เขาก็บอกว่า มาเธอไม่รู้เหรอฉันไปไหว้พระธาตุมา พระธาตุ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ พระเจ้า อโศกมหาราชได้นำออกมาให้คนได้กราบไหว้บูชา นางก็ดีใจ ดีใจสุดขีด ทำยังไง เหลียวไปเหลียวมาเห็นดอกบวบ สี่ดอก เด็ดเลยดอกสีเหลืองๆติดติดข้างถนนหนทางเนี่ยบ้านเราก็มี ตามป่ามันเยอะ นางก็เด็ดได้ดอกบัวได้ดอกบวบสีสี่ดอก ถือได้ก็วิ่งเลย ที่จะไปกราบไหว้พระธาตุ ปรากฏว่า วิ่งไปได้ครึ่งทางเกิดวัวตัวหนึ่ง อินเดียวัวมันเยอะ วิ่งสวนทางมาก็ขวิดเข้าที่หน้าอกนาง เขานางเขาวัวเสียบเข้าอกนางปุ๊บ นางตายแต่จิตนางเนี่ยไปโน่นแล้วไปที่พระธาตุที่บรรจุ พระธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระเจ้าอโศกเอาออกมา นางเห็นพระธาตุแจ้งสว่างโล่นางก็ปีติยินดี ตายปุ๊บจากชาตินั้นบุญที่นางได้ไปไหว้พระธาตุรัศมีโอภาสปรากฏ นางไปเกิดอยู่ในดาวดึงส์ มีวิมานทองสูงได้สิบหกโยชน์ โอ้เป็นบุญเป็นกุศลของ นางแล้วเห็นไหม จากนางตัวดำปี ได้วรรณะผ่องใสไปเกิดเป็นเทวดามีรัศมีสว่างโล่อยู่ในสวรรค์ พระอินทร์พร้อมด้วยบริวารก็ได้เที่ยวสวรรค์ ก็มาเห็นเอ๊ะนี่วิมานนี่เกิดใหม่นี่ของใครนี่ ก็ถามปรากฏว่า เป็นของนางผู้นี้ ที่ได้ถวาย ดอกบัวก็เลยถามว่าเธอได้สร้างบุญอะไรมาหนักหนาถึงได้มาเกิดในที่นี้ ไม่ได้ถวายอะไรมากเลยพระเจ้าข้าข้าพระองค์ได้ถวายดอกบัวสี่ดอกเท่านั้นพระเจ้าข้า เห็นไหมโยม ดอกสี่ดอกเท่านั้นแหละ กลายเป็นอานิสงส์มหาอานิสงส์ให้นางได้ไปเกิดอยู่ในดาวดึงส์เพราะจิตนางเนี่ย บริสุทธิ์นะ แล้วนี่เรียกว่าอายุไปเกิดใหม่ได้อายุยืนเป็นเทวดาวรรณะก็เกิด ข้อที่สามสุขนะนางก็เกิดความสุข เกิดบุญเกิดความสุขปีติที่ตัวเองเนี่ย นึกไม่ถึง บุญแม้น้อยนิดได้ถวายดอกสี่ดอก แก่พระธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ไปจุติอยู่ในเทวโลกได้เนี่ยบุญมหัศจรรย์ มีความสุขพละได้กำลัง กำลังกายวาจาและใจทรัพย์ กำลังพวกนี้เกิดขึ้นได้โดยบุญกุศลเหมือนสมอย่างสมมติญาติโยมเนี่ย ได้ถวายพระพุทธรูปเนี่ย แต่ละคนเห็นของ ที่ตัวเองสร้างทานบารมีเนี่ย พระพุทธรูปก็เป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธปฏิมากร เนี่ยคนโบราณเนี่ยเขาถึงเคารพนับถืออาตมาอยู่กับสิ่งนี้มานานแล้วโยม สมัยก่อนอาตมาเป็นเณรวัดเด็กวัด เมื่อปีประมาณพอศสองพันห้าร้อยหนึ่ง ปีนั่นแหละพระ พระพุทธรูปใหญ่เล็กเนี่ยเยอะแยะไปหมดในวัด ญาติโยมรุ่นก่อนๆ เขาแกะสลัก แกะสลักเสร็จแล้วก็เอาพระพุทธรูปเนี่ยไปติดทอง ไปติดหางสีชาติสีแดงอ่ะ ติดทองละงามเอามาถวายวัดวันเกิด เหมือนโยมที่ทำเดี๋ยวนี้แหละ โอ้พอสมัยนั้นอาตมาเป็นเณรอาตมาไม่รู้เป็นเด็กวัดอีกด้วย เป็นเณร หลวงพ่อแจกหมด ปรากฏว่าบางคนเอาเข่งมาขนไปเป็นเข่งก็มีโยม เข่งเสร็จแล้วเอาไปขายก็มีโยม เอาพระพุทธรูปไปขายกินซะก็มี อาตมาเลยเสียดายมากถ้าเป็นอย่างปัจจุบันอาตมามีพิพิธภัณฑ์ พระพุทธรูปเหลืออยู่ในวัดให้คนได้ชมแน่นอน นี่คือสิ่งที่มันเป็นเรื่องผ่านไปแล้ว แสดงถึงว่าจิตใจคนสมัยก่อนน่ะวันเกิด มีทุกปางเหมือนเดียวกันที่โยมทำนี่แหละวันอาทิตย์ วันจันทร์วันอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เนี่ยมีทุกปาง อย่างเดียวกับพวกเราที่ได้สร้างมันมีสืบมาตั้งแต่ นมนานกาเลแล้ว เพราะฉะนั้นน่ะเมื่อเราได้สร้างบุญสร้างกุศลเนี่ย สิ่งที่เราได้คืออายุ ยืนนาน วรรณะผ่องใส สุขะมีความสุข แล้วก็พละคือกำลัง กำลังโลกนี้ อย่างนางถวายดอกบัวเนี่ย จนชาตินี้แต่นางมีกำลังวิ่งไปเนี่ย ได้แค่ครึ่งทางก็ไปจบซะ โดนวัวขิดตาย แต่จิตของนางเนี่ยเสวยบุญอย่างสูงยิ่ง ได้มหากุศลที่เต็มพร้อมเห็นไหมสมบัติทุกอย่างติดตัวเราไปไม่ได้เลย เงินทองชาติยศชาติวรรณะตระกูลติดตัวเราไปไม่ได้แม้แต่สักคนเดียว แต่อานิสงส์ดอกบวบสี่ดอก นางเอาติดตัวของนางไปไปเกิดในดาวดึงส์ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะโยมนะถ้าจิตไม่ศรัทธาเต็มร้อยเนี่ยไปไม่ได้เลย นี่คือสิ่งที่ มันมีมาแล้วในเรื่องครั้งพุทธกาลเพราะฉะนั้นน่ะการที่เรามาสร้างเนี่ยที่เรามาสร้างเนี่ย เราจะได้อายุวรรณะสุขะพละมันจะบังเกิดเพราะเราได้อภิวาทอย่างถวายพระพุทธรูปเนี่ยเราได้อภิวาทพระพุทธรูปอภิวาทวันทาอัญชลีเนี่ย ได้ไหว้ได้กราบได้บูชาระลึกถึงพระพุทธรูป เป็นสรณะเนี่ยนี่คือสิ่งที่เราได้เคารพนับถือ บุญอันนี้ไม่มีหาย บุญอันนี้จะติดตามไปทุกภพทุกชาติเนี่ยเห็นไหมที่ลาวเนี่ยแขวงบ่อแก้วเนี่ยตรงข้ามกับอำเภอเชียงแสนน่ะ เขาขุดได้พระพุทธรูปวัดเก่าเห็นไหม คนเอาขึ้นมาโอ้คนก็ศรัทธาปิติเบิกบานเพราะว่า มันเป็นมหาบุญกุศลที่ว่าของเก่าโบราณเนี่ยปรากฏเกิดขึ้น ลองนึกดูเถอะนี่คือสิ่งที่คนโบราณเขาก็สร้างไว้มาตั้งแต่หลายยุคหลายสมัย แต่คนเดี๋ยวนี้ยังเข้าไม่ถึงมีจิตใจที่หยาบมากเพราะว่า ได้ศึกษาอะไรไม่ได้ศึกษาให้ถ่องแท้แล้วก็จะมาว่า เรื่องทานศีลภาวนาเรื่องไหว้พระสวดมนต์ไม่ดีอะไรนี่ โยมไม่ต้องไปเชื่อใครหรอกโยมทำตามพ่อแม่เราที่ได้สั่งสอนมาเราค่อยๆศึกษาไปแล้วค่อยเราจนละได้วางได้อันนั้นคือปัญญาอันสูงสุด ศีลสมาธิปัญญาเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ เราต้องฝึกตนเหมือนเรามาวัดเนี่ย ลำพังได้มาเฉพาะตัวเดี่ยวๆโดดๆมันไม่สบายใจหรอก สู้โยม นำอาหารนำดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้พระกราบพระ โยมมีความสุข ก็ว่าจิตใจเราเนี่ยได้สั่งสมบุญขึ้นแล้ว บุญที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นนามธรรมมันไม่มีตัวตนแต่มันรู้สึกได้ เพราะว่ามันเกิดกับใจของพวกเราทุกคน เพราะนั้นญาติโยมทั้งหลาย เราสร้างในสิ่งที่เป็นมงคลของชีวิตเราก็ได้มงคลของชีวิตเราสร้างสิ่งใดไว้เราก็ได้สิ่งนั้นไม่มีสิ่งใดที่จะ เราทำแล้วมันจะสูญหายไม่มีหรอก เราปฏิบัติกายวาจาใจเราอยากได้คนดีเราก็ต้องสร้างดีลูกจึงจะเป็นคนดีมาเกิด เราอยู่เราต้องสร้างความดีเราจึงจะอยู่ใน กลุ่มคนชุชนคนผู้มีปัญญาดีมีสติปัญญาเป็นคนเฉลียวฉลาด เราอยากจะได้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเราต้องสร้างสิ่งดีๆเราจึงจะได้พบคนดีได้พบสิ่งดีได้พบของดี แต่ถ้าเรา สร้างตัวเองให้ชั่วเราก็จะถูก ความชั่วนั่นแหละผลักดันให้ไปเกิด ไปเกิดในถิ่นที่ไปพบในถิ่นที่ที่ไม่ดีไม่งามเพราะวิบากกรรม เราจะพบคนที่ไม่เคยช่วยเหลืออย่างสมมติ ไม่ได้ศึกษาธรรมกลายเป็นคนพ่อแม่เป็นคนเล่นการพนันลูกก็จะต้องเข้าไปอยู่ในบ่อนการพนันอย่างเงี้ยแต่ผลที่สุดก็กลายเป็นคนเล่นการพนันกลายเป็นคนที่ ประกอบทุจริตกรรมไปต่างๆนานา เพราะนั้นเราเข้าวัดเราก็จะได้ลูกดีลูกเข้าวัดพ่อแม่เป็นคนนำ บุญกุศลก็เกิดทานศีลภาวนาเพราะว่าเราเป็นผู้มีจิตใจดีอยู่แล้ว ทานนามัยศีลนามัยภาวนามัยเราได้สร้างไว้แล้ว มันฝึกจิตมันอบรมจิตกุศลธรรมาธรรมมันเป็นกุศล พระอภิธรรมท่านได้สอนไว้ที่เราได้ยินสวดงานศพอ่ะกุศลธรรมาธรรมมันเป็นกุศลนี่แหละจิตสร้างบุญกุศลไว้กุศลก็จะเกิดกับเราได้ลูกดีมาเกิดได้ผัวดีได้เมียดีได้ครอบครัวดีได้พี่น้องได้ยศได้โคชาติวรรณะตระกูลดีก็เพราะเรามีบุญที่เราได้สั่งสมไว้แล้วนี่แหละ แต่ถ้าลองลองไปคบคนชั่วเถอะ มันก็จะกลายเป็นได้พบสิ่งชั่วๆนั้นขึ้นมาทันทีคบคนฆ่าสัตว์คบคนลักทรัพย์คบคนประพฤติผิดในกามคบคนกล่าวเท็จคบคนกินเหล้าเมายาเราก็ได้ตามนั้นแหละวิบากกรรมมันจะผลักดันไปเอง เพราะนั้น วันนี้ช่วงเที่ยงนี้ก็ขอให้ธรรมะ แก่ญาติโยมเอาไปใช้และต่อไปนี้ก็ จะนำญาติโยมตั้งสัตย์อธิษฐาน ไหว้พระแล้วก็ถวายสังฆทานสืบต่อไป